อ่อนๆ นี่ <laughs> เดี๋ยว มันก็จะมีเหง้าอยู่เด้อจ้ะเด้อ กำลังจะขึ้นอีกจ้ะ เราก็เหลือไว้อยู่ เก็บลองอ่อนๆ ให้ดู ไฟวีดเวอร์จ้ะ อันนี้สรรพคุณเนี่ยย่าก็ไม่ค่อยรู้เด้อจ้ะ แต่ว่ามันอร่อย เขาบอกคล้ายๆ ผักปัง ย่าดาวก็ว่าใช่อยู่ รสชาติเขาน่าจ้ะ เขาจะเป็นประมาณนี้เด้อจ้ะ สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์ วิถีชีวิตบ้านๆ หาอยู่หากินในต่างแดนจ้ะ หาอยู่หากินในต่างประเทศ ประเทศนอร์เวย์เด้อจ้ะ ย่าดาวมาเก็บผักกูดป่ากับเพื่อนๆ ผักกูดที่มันใหญ่แล้ว อันนี้คือโตแล้ว แต่มันก็ เราก็พอเลือกเก็บได้ แต่มันก็พอได้เก็บได้กินไปจ้ะ มาเก็บกันต่อนะพี่น้องนะ นี่อีกจ้ะ จ้ะ อือฮึ มันอยู่ที่เราเก็บอันใหญ่อันน้อยมันก็ล้างยากต่างกัน ง่ายต่างกันเนาะ พี่น้อง กว่านี้จ้ะ อุ้ย เหยียบหมด โอ้ย อ่อนๆ นี่ เหลือเข้าไว้จ้ะ มันก็จะมีเหง้าอยู่เด้อจ้ะเด้อ กำลังจะขึ้นอีกจ้ะ เราก็เหลือไว้อยู่ เก็บลองอ่อนๆ ให้ดู โอ้ย ถูกกระหับไปละพี่น้อง เดี๋ยวจะหัวมัน ใส่ตะกร้าไป โอ้ สุดตะกร้าที่สาม อันนี้มีแต่อ่อนๆ เลยจ้ะ แต่ย่าดาวชอบอันแก่กว่านี้ โอ้ย โอ้ย
ต้องรีบ ต้อง
รีบ ตั้งแต่ตาไม่เห็นโดนตะปุ่มตะปำ หมู่กันก็หมู่กันอยากรีบโพด ที่ไหนได้ สนุกพี่น้องเอ้ย เก็บ หรือป่าน้อยๆ แต่ก็ได้หลายได้ล่ะ เพราะว่าเราเอาก้านใหญ่มันดาจ้ะ เพราะว่าอยากกินก็ ย่าดาเป็นคนชอบกินก้านเขามากกว่ากินดอก ยอดอ่อนจ้ะ แต่เก็บให้หมู่กันก็ให้ยายอิ๋ว เก็บก้านหลายแล้ว ยี่เก็บยอดอ่อนให้แกจักหน่อย ยายอิ๋วได้ไปแจกเพื่อนกินจ้ะ แจก กินได้ทั้งนั้นแหละ มันกรอบเนาะ ไม่ใช่เกี่ยวกับวันดีไม่ดีหรอกอันนี้น่ะ <laughs> มันออก มันกรอบ กรอบเดี๋ยวพี่น้อง มันกรอบจ้ะ มันไม่ได้เคี่ยวเนื้อเหมือนเคี่ยว มันไม่ได้เคี่ยวเหมือนเนื้อ เคี่ยวเนื้อเคี่ยวกระดูกเลยล่ะ กรอบกรอบอยู่ อ้าว ใคร พี่บ้าไหนมาทิ้งของในป่านี่ ฮะ พี่บ้าไหนมาทิ้งของในป่า มันมีคนบ้าสองคนผ่านมาเมื่อกี้นี่นะ นี่เห็นพี่บ้าสองผู้หญิงสองคนเดินแถวนี้แหละ <laughs> ในป่านี่ หยอกกันแล้วพี่น้องเอ้ย ขนาดฝรั่งยังถามบอกเธอเก็บอะไรนี่ เออ Ugress เห็นไหม บอกว่าผัก ผักอยู่นี่ ว่า ugress ไงเนาะ บอก ugress นี่คือว่า ไม่ใช่ผักอะไร ประมาณภาษา
มันคือหญ้าขึ้น
เออ Ugress เป็นหญ้า เป็นไม่ใช่ผักอะไรเนาะ แต่ภาษาแล้ว
เออ ผักสำหรับเธอ แต่ว่ามันเป็น ugress สำหรับฉัน โอ้ ก็ได้กินผักกินคือสิแซ่บ
ถ้าพวกเธอกิน ถ้าพวกเธอที่ติดใจอะนี่ เห็นไปไหนที่เราถามอาหาร พวกอาหารไทยอยู่ ชอบไม่ชอบกินเขาร้านอาหารไทยกันนะเนาะ ไอ้นี่ต้นไอ้ไฟวิดเวอร์เด้อพี่น้องนี่ ย่าดาวเก็บจักกำกันนะ เอายายเอานี่กัน ย่าดาวเก็บไฟวิดเวอร์จักหน่อย งามๆ นี่ อ่ะ
นี่บ่จังสิบ่
กูด จ้ะ
ดอกไม้เนี่ยนะ
ดอกไม้ไง ดอกไม้อีกคือกันนี่
เอา
ไม่เอา <laughs> ยิง
สวยนะ
นี่เขาจะเก็บเอง เขาจะเก็บโชว์เนาะ โชว์พี่น้องจะเฮ็ดพี่น้องเนาะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ยายดาวอยู่ แกล้งยายอิ๋ว ไม่เอาของยายอิ๋ว นี่จ้ะ ไฟวิดเวอร์จ้ะ อันนี้สรรพคุณเนี่ยย่าก็ไม่ค่อยรู้เด้อจ้ะ แต่ว่ามันอร่อย เขาบอกคล้ายๆ ผักปัง ย่าดาวก็ว่าใช่อยู่ รสชาติเขาน่า นี่จ้ะ เขาจะเป็นประมาณนี้เด้อจ้ะ อร่อยอยู่ ย่าดาวชอบ ย่าดาวชอบเอากินกับน้ำพริก ลวกจิ้มกับพริกกะปิ พริกแจ่วจ้ะ นี่ ยอดเขางามๆ นี่ อุ้ย งาม แต่ว่าอันแก่แล้วเราก็ไม่เอาเด้อจ้ะนี่ เอาเราแต่อ่อนๆ แบบนี้ นี่คือแบบเขาเขียวแล้วเราไม่เอา เราก็จะคัดเอาแบบนี้จ้ะ นี่ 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 คัดเอาแบบนี้ แต่ว่าจักกำนึงเนาะจ้ะเนาะ พอได้ไปลวกจิ้ม
แซ่บบ่
อร่อยจ้ะยาย คล้ายๆ ผักปัง ยายชอบกินผักปังไหมล่ะ แต่ยายอิ๋วไม่ชอบผักปังก็ไม่อร่อย
ผักปังนี่
ถ้าคนชอบ
ผักปังนี่ผักอะไรของแกล่ะ
ก็ไทยกับผักปังนี่เลย ผักชื่อไทยน่ะ
จ้ะ ผักขะแยงบ่
บ่ ผักปังลื่นๆ นะ
รู้ไหม
จัก ย่าดาวก็ไม่รู้
ไม่ได้ไง เป็นยังไงผัก
ย่าดาวก็ไม่รู้ชื่อบรรยาย
คือยอดผักไอ้
ก็คือผักปังเองนี่แหละเนาะ ยอดอะไร
ผักปัง ผักปังเหมือนยอด
เอามันอ่อนอยู่จ้ะ ไม่เป็นไรยาย ไม่เป็นไร นี่จ้ะพี่น้อง มีถุงหน่อยไหมล่ะ
ฮะ
ยายมีถุงหน่อยไหมล่ะ
มีถุงน้อยเหรอ
ยายมีไหม
บัว
เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวหาถุงใหม่ก็ได้ดอก
เดี๋ยวพี่เอานี่ เอาให้แก
อือฮึ นี่จ้ะ อ่อนๆ
พี่เอานั่นใส่ในนี่ก็ได้
มันจะพอไหมล่ะ จะหิ้วยาก งั้นเอาถุงกระดาษให้น้องก็ได้ มันจะได้ไม่หนัก อย่างเจ้ามีผักมาก มันก็จะหนัก เจ้าก็เอาถุงหูหิ้วต่อเลย อู้ย งามจ้ะ อือฮะ กินแปลกๆ คนไทย
เออ ไม่เคยกิน
แม่เก็บให้นะ เก็บเอง
อ่ะ เนี่ย โอเค
จ้ะ ทำคลิปเนาะ
เดี๋ยวพี่จะลองเอาไปกิน
จ้ะ ลองไปกินสักหน่อย
อ่อนๆ ใช่ไหม
จ้ะ อ่อนๆ อย่างนี้ยาย
นี่ใช่ไหมนี่
จ้ะ อ่อนๆ แต่ไปลองชิมก่อนเด้อ
เออ
มีคนบางคนถึงก็อ้วกเลยแหละ
เอาเหรอ
มาแพ้
ไม่ใช่พี่จะแพ้ใช่ไหม
ลองดูจะหน่อยก่อนยังวะ ก็เห็นคนไทยเขาลงคลิปจับ เขาแพ้ เขาไปผัดน้ำมันหอยแล้วเขามวนท้อง ปวดหัวมวนท้อง
เออ
ที่นี่อ้วก ไม่ลูกเขา
ไม่ลูกอ่อนหรือเปล่า
เออ ไม่มีลูก เขาไม่เคยมีลูก
เผื่อพี่แพ้นะ พี่ก็ไม่กล้านะ
ไปลองชิมดูจักสองสี่ยอดก็รู้ นั่นก็ไปผัดน้ำมันหอยกินอิ่มเนาะ
ไปแค่นี้เนี่ย
ใส่ไฟได้ก่อนหนึ่ง ฝากไว้ก่อนหนึ่ง ฝากไว้อีไว้ จ้ะพี่น้องมาเด้อ มาเด้อจ้ะ ย่าดาวก็จะเก็บไม่มากเท่าไหร่ดอก ย่าดาวกินได้ ย่าดาวเคยกินอยู่จ้ะ ปีที่แล้วย่าดาวก็เก็บ พาพี่น้องเก็บ ทำคลิปจ้ะ พี่น้องเห็นไหม ถ้าใครได้ดูก็จะเห็นนะจ๊ะ นี่ทางล่างนี่หลายๆ มาเก็บพี่น้อง เก็บมาจ้าจ้า มา นี่ นี่เด้อจ้าเด้อ ออกมาแล้ว โอ้ย ออกมาครั้งนึงก็ได้ผักหลายอย่างพี่น้องเอ้ย นี่จ้า ทั้งหมดเด้อ เขาโค้งไปเหมือนกันเด้อ นี่หญ้า เอ๊ะ กะหญ้าหางหมา หญ้าหางแมว อะไรก็ไม่รู้เด้อจ้าพี่น้องเด้อ ย่าดาวเก็บไปนี่จ้าพี่น้อง ยายถ่ายให้เด้อนะ อาจ้าพี่น้อง นี่มาเก็บไอ้ไฟวีดเวอร์จ้ะ ตาเฟอะเลย ตาฟาง มองของไม่ชัดจ้ะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ นี่ก็เรียกไฟเวอร์วีด ไฟวีดเวอร์เด้อจ้ะ
ไฟเวอร์วีด
นี่ฮะ ดอกก็สีชมพู สวยๆ
เออ อันนี้แหละที่เป็นดอกไม้แหละ จ้ะ เป็นนุ่ม นั่นแหละก็เข้าบ้าน
จ้ะ ที่นี่ที่ว่ามีแฟนคลับคนนึงบอกว่า ว่าเป็นดอกมาถ่ายให้ดูนังเด้อ ว่างั้น เดี๋ยววันนั้นดอกเดี๋ยวย่าดาวจะพาถ่ายดูจ้ะ
โอ้ เซ <laughs> เซ โอ้ย
จ้ะ
เดี๋ยวนี้ถ่ายมัน
มีกล้องใหม่เนาะ
ใช่ มันคือบ่ชัดอะไรเงี้ย นี่ตาพี่น่ะ
ตามันมั้ง เอาตามัน
ตามันนี่แหละ
โทษ โทษ โทษพี่
เออ บ่เป็นหยัง
จ้ะ
ไปนั่งถือกันมันก็เป็นบ้าเป็นบอไปแล้ววะพี่บ้า
พี่บ้าแล้วกันนี่เลย
เออ
จ้ะพี่น้อง เก็บจักหน่อยหนึงจ้ะ งามไหมจ้ะ อุ้ย ขามมาแต่ตรงนู้นก็เห็นอีกกะที่นี่
ไหน
หันเด้ แดงแดงแดงนี่จ้ะพี่น้อง นี่ประมาณนี้จ้ะ ก็จิพอเวลาละมั้งเนาะ เก็บนี่จักหน่อยกัน
นี่เด้
นี่ ลงมายาย ลงมา ต้องลงมาเจ้า ต้องลงมา แต่พอ แต่จักหน่อยก็จิพอละพี่น้อง โอ้ย เอว
มันจะเห็นไหมล่ะ
เห็น
โอเค ซูมได้ไหมนี่
โอ้ย ไม่ต้องซูมยากดอก เห็นแต่แค่ตัวน้องเก็บก็พอ เพราะว่าใกล้พอแล้วแหละ
อือฮึ เต็มอยู่นี่
พอแล้ว พอแล้ว มากหลายเลย พอแล้ว พอแล้ว มากยิ่งมากยิ่งนั่น
นี่ไง นั่นตรงคางแกนี่ คาง นั่น นี่ นี่
พอละมั้ง
พอแล้วใช่ไหม
พี่น้อง นั่งไป มันมืดจ้ะ เดี๋ยวมืดไป มีตาคลิป
งุยซะเด้อ งุยซะเด้อ
มันมากไหม
เจ๊ ขึ้นอย่างนี้นะ โอ้ย อยากนั่งจุดยา
พี่น้อง นี่จ้ะ อันดอกเขียวมันเด้อจ้ะเด้อ นี่ มีหลายอยู่จ้ะ ไฟวีดเวอร์ ไฟเวอร์วีด ตัวนี้แหละจ้ะ นี่ เดี๋ยวนี้มันใหญ่แล้ว เดี๋ยวนี้ก็พอมันสูงมากจริงๆ พอถึงนั้นก็จะออกดอก ถ้านั่นที่แฟนคลับบอกมา พี่น้องบอกมา พี่น้องแฟนคลับบอกมาว่ามีดอกก็ถ่ายให้ดูเด้อ หาถ่ายให้ดูเด้อ เดี๋ยวย่าดาวจะมาหาถ่ายให้ดูจ้ะว่าดอกเขาจะเป็นยังไง นี่จ้ะ คืออันดอก อันต้นมันออกใบสีเขียวแล้วเนาะจ้ะเนาะ นี่จิประมาณนี้แหละจ้ะ ไฟเวอร์วีด ไฟวีดเวอร์จ้ะอิ๋ว
ไฟเวอร์วีด
ไฟเวอร์วีด นี่จ้ะ อันดอก อันต้นอ่อนเขา แล้วอันนี้เห็นสีเขียวๆ นี่ คือต้นเขียว นี่จ้ะ ใบเขียวแล้ว แก่แล้วกินไม่ได้จ้ะ แต่คนบางคนเขาจะกินไหมไม่รู้นะ แต่ว่าย่าดาวชอบกินส่ำนี่จ้ะ อ่อน มันอ่อนกันนี่ มันจิ
นั่นก็แซ่บ
ไปลวกจิ้มหรือผัดน้ำมันหอย มันก็จิออกกรอบๆ ลื่นๆ ลื่นๆ เหมือนผักปัง แต่บางคนบอกว่าเหมือนหน่อไม้ฝรั่ง รสชาติมันจะออกเฝื่อนๆ นิดนึง นี่จ้ะ ก็จิประมาณนี้แหละ แล้วแต่คนชอบนะ แต่ก็บอกก่อนเด้อจ้ะ คุณมีประโยชน์ มีคุณมีโทษ มีอะไรไหม ย่าดาวก็ไม่ได้ดูเด้อจ้ะ แต่เห็นยูทูบช่องหนึ่งลงในเฟซบุ๊กบอกว่าเขาแพ้ เขาผัดหัวมันหอยกิน ก็จะกินกันอิ่มแล้วว่า แล้วก็ว่าอ้วกว่างั้น มวนท้อง ก็เปิดประตูหน้าต่างได้กิน ไอ้ว่ามวนท้องปวดหัวเวียนหน้า ทีนี้ก็ไปเปิดประตูหน้าต่างให้ลมมันพัด มันก็ไม่หาย อยู่บ้านคนเดียวดา ทีนี้พอนั่นอดไม่ไหวจริงๆ นะ พอได้อ้วกแล้ววะโล่งไปเลยว่าเรา สงสัยมันไม่ย่อยเนาะจ้ะเนาะ อาจจะพิษลมล่ะจ้ะ นี่แหละเนาะ แต่ไม่ใช่ว่าพิษทุกคนเด้อจ้ะ แล้วแต่คนกินได้ไม่ได้ ที่นี่ก็ว่าไงดีฮะ ก็คนอยู่ ค่ะ คนไม่เคยกินก็ทดลองกินแต่น้อยก่อนเด้อจ้ะเด้อ คนไม่เคยกินก็ทดลองกินแต่น้อยก่อนเนาะ นี่จ้ะ เอาไปกินลองดู บางคนก็เอาไปลวกจิ้มน้ำพริก บางคนก็เอาไปผัดไปกับมันหอยกิน บางคนเขาก็อาจจะไปแกงส้มแกงอะไรก็ได้ แล้วแต่เจ้ากินดอกจ้ะ เนาะ แต่คนชอบ คนไม่ชอบ ลมถูกลมไม่ถูกลม โอเคละจ้ะ ไป ยายอิ๋วจ้าพี่น้อง ได้หลายไหม ดูดู ยายอิ๋วโชว์
เต็มเลยน่ะ
นู่น สามตะกร้าจ้ะ นี่ ใส่สวยๆ <laughs> อันนี้คือตะกร้านี่อ่อนมากเลยพี่น้อง อันเก็บก่อนเนี่ยทรงปานกลาง ก้านยาว อาศัยเอาก้านจ้ะนี่ นี่อีกถุงหนึงอยู่นู่นจ้ะ อันนี้มีแต่อ่อนๆ เลยนี่ ให้ยายอิ๋วเก็บไปฝากยายแขกดา เอ้า ใบไม้ร่วงเต็มหมดเลย โอ้ย สะใจเนาะยายเนาะ ไปดูป่าเขาจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เราก็จะไปเดินฝั่งไปบ้านยายอิ๋ว จะไปเดินเล่นดูสำรวจป่ามีอีกไหม ถ้ามีอีกจะเอาไหมยายนี่ เอานะ ถ้ามีอีก เอาไปสำรวจทำไมล่ะงั้น จะให้น้องไปสำรวจทำไม
พูดถึงว่ามีไหม
อยากไปสำรวจไหมล่ะงั้น
ก็อยาก ก็เดินไปทางนู้นแล้วก็เดินกลับบ้าน
แน่
มันก็อยู่ทาง
จ้ะ
เด็กนะ
อือฮึ บ่ <laughs> จับไปพี่น้อง เอาถุงมือมาให้ข่อยทำไมล่ะ ทั่วใช่แล้ว เจ้าของใช่ไหมเขา โวย ว่ากันเนี่ยแหละพี่น้อง นี่ของยายอิ๋ว เอาของย่าดาว <laughs> ป้าที่นี่
เออ แปลกนะ
นี่ระหว่างทางที่เราเดินสำรวจกันเด้อพี่น้องเด้อ เก็บยังไงให้ยายอิ๋วอีกจ้ะ มันอ่อนนี่เผื่อเดี๋ยวไปฝากเจ๊แขก เก็บสองไม้สองมือเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่ยายถ่ายดูดังมูนี่ มันเอาไม่ได้ดอก แต่มันให้ดูเฉยๆ ระหว่างทางเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ไปให้ยายอิ๋วไปฝากพี่เขา นี่น้อยๆ มันก็มี แต่เราไม่เอาเด้อจ้ะ ไป อันต่อ
นี่ไงนี่
ยายจะเอานั่น
อันนั้นมันจ่อยไหม
จ่อยนะ แต่ว่าก็เอาได้จักหน่อย นี่มา อึ๊บ แค่นี้พอ
เนาะ
ยายอิ๋วชอบดอกใหญ่ ไอ้ก้านใหญ่เด้อจ้ะพี่น้อง ไปจ้ะ โอ้ย ได้หลายเนาะ ไป ปิดไป พี่น้อง ได้หลายแล้วจ้ะ ฝากใส่ถุงไว้กับยายอิ๋วอีก กำใหญ่ง่างนึง ก็ชอบไหมจ้ะ
ง่าง
ถ้าชอบ <laughs> ง่างนึง กำมือใหญ่นะ <laughs> ชอบไหมจ้า ถูกใจไหมจ้า พี่น้อง ย่าดาวพามาเก็บผัก หาอยู่หากินในต่างแดนเนาะจ้ะเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ ถูกใจก็ฝากกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดซับสไครบ์ให้ย่าดาว เป็นกำลังใจให้ย่าดาวเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้ย่าดาวกับยายอิ๋ว พยายามพามาหาทำคลิปต่อไป แล้วอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งดาจ้ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของย่าดาวเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะ สวัสดี คลิปนี้ไปแค่นี้จ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า